วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสะพาน อำเภอเต่างอยนะครับผม มีเพลงบรรเลงจากคณะโปงลางนะครับผม ของน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านนาตาลคำขานนะครับผม ขอเชิญเที่ยวงาน วันไหลเรือไฟอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครด้วยกันนะครับผมวันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับผม วันนี้วันที่สิบสาม กันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันแรกนะครับผมที่จัดงานนะครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะครับผม กับบริเวณ ลำน้ำพุงนะครับผม กับเต่างอยดินแดนพญาเต่างอยนะครับผม กับงานประเพณีไหลเรือไฟนะครับผมเต่างอยแข่งเรือพายประจำปีนะครับผม กับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับผมกับวันเปิดงานวันแรกนะครับผม ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศทัศนียภาพ ตอนกลางคืนนั้นด้วยกันนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นเรือที่เอาไว้ประดับนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงวันไหลนะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม เสียงเพลงอาจจะกระทึกหน่อยนะครับผม ถึงกระทึกหน่อยก็ เรียกว่าสร้างบรรยากาศให้สนุกสนานนะครับผม เดี๋ยวย้อนกลับมาชมสะพานสวยๆอีกสักหนึ่งรอบนะครับผม กับบรรยากาศรอบๆนะครับผมบริเวณ ลานพญาเต่างอยนะครับผม เดี๋ยวชมแสงสีไปด้วยกันนะครับผม ออกเสียงน้องๆนักเรียนนะครับผม กับเพลงของดินถิ่นอีสานนะครับผม ชมองค์พญานาคนะครับผมสวยๆนะครับผม ไปชมบรรยากาศรอบๆบรรยากาศนะครับผมก็จะมี พี่น้องๆนะครับผมมานั่งทานอาหารนะครับผม ชมบรรยากาศที่สวยงามไปด้วยกันนะครับผม ลูกหลานของชาวจังหวัดสกลนครและชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับผม กับวันแรกของงานนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ ที่มาชมพญาเต่างอยด้วยกันนะครับผม มาถึงอำเภอเต่างอยแล้วก็ต้องแวะมาสักการะนะครับผม องค์พญาเต่างอยนะครับผม จะชมบรรยากาศรอบๆองค์พญาเต่างอยด้วยกันนะครับผม ครับผมเดี๋ยวมา ท่องคำบูชาของพญาเต่างอยด้วยกันนะครับผม อิมังพันเตพุทธ กันสโป เถโรมันหังพุทธัง ปสิทธิ เม ธัมมัง ปสิทธิเม ยะเตมันทังพุทธังปูเชมิ อิมังพันเตพุทธ กันสโป เถโรมันหัง พุทธัง ปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม ยะเตมังสังพุทธังปูเชมิ อิมังพันเตพุทธกัสสโล กันสโปเถโรไมหังพุทธัง ปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเม ยะเตมังหังพุทธังปูเชมิครับผม สาธุนะครับผม โอเคครับผมกับบรรยากาศอีกสักรอบนะครับผม ครับ องค์พญาเต่างอย ขอให้ลูกหลานทุกท่านนะครับผมที่ได้ชมคลิปนี้นะครับผม เพื่อนๆพี่น้องๆทุกๆท่านนะครับผมขอให้มีโชค ในงวดนี้นะครับผมเนาะขอให้ทุกๆท่าน โชคดีมีความสุข กับบรรยากาศรอบๆ องค์พญาเต่างอย ซึ่งเป็นศูนย์รวมนะครับผมเนาะ อีกหนึ่งสถานที่สำคัญนะครับผมของชาวอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสนะครับผม มาชมงานไหลเรือไฟวันแรกนะครับผม ไหลเรือไฟอาจจะยังไม่ได้ไหลนะครับผมอาจจะเป็นประมาณสัก ประมาณวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนั่นแหละครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเปิดงาน ที่มีพี่น้องๆเข้ามาชม เข้ามาบูชาองค์พญาเต่างอย ขอความสุขจงมีแต่เพื่อนทุกๆคนนะครับผม ใครได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับผมผ่านทุกอุปสรรค โชคดีร่ำรวยมีเงินทอง กับหนุ่มสกลคนหนองหานนะครับผม สวัสดีครับ